ช่วยกันทาย
อ่ะแฟนเพจใครว่าเลขอะไรเห็นว่าเห็นไวไว
เดี๋ยวเราช่วยกันทาย
เห็นไวไว
นะคะว่าเลข
เห็นไวไว
อาจารย์
เห็นไวไว
มาอย่างเงี้ยยังไงก็ใช่
เห็นไวไว
เดี๋ยวดูแฟนเพจซิว่าแฟนเพจจะทายถูกไหมนะคะสำหรับใครเป็นแฟนใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอาจารย์ชัชอาจารย์เข้ค่ะเพจแท้ๆจริงๆเนี่ยเพจหลักของอาจารย์เข้ต้องบอกก่อนอย่างนี้ค่ะอาจารย์เข้ไม่มีแฟรนไชส์นะคะแต่ว่าอาจารย์เข้มีเพจก๊อปเยอะเลยใครอยากรู้ว่าเพจจริงอยู่ตรงไหนตอนนี้ดูที่ไลฟ์สดนะคะจะมีคนดูอยู่ที่ 14,000 กว่าท่านค่ะ
ตอนนี้นะครับ
สวัสดีเจที่รักนะคะขออนุญาตนะคะต้องขออภัยจริงๆเลขธูปค้างเลยทีเดียวไม่ได้นะคะมันผิดกฎเดี๋ยวจะถูกปลิวทั้งคลิปนะคะก็ตัดสลับภาพบ้างตัดสลับเลขธูปบ้างนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นกันทั้งคลิปยาวๆโดยที่ไม่ปลิวกลางอากาศ <laughs> ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ตอนนี้คนดู 15,000 กว่าท่านขอบพระคุณที่เข้ามาเลขธูปยังไม่จบนะแต่ที่ตัดมาหาอาจารย์เข้ไม่ใช่อะไรคะที่รักต้องตัดสลับหน้าคนกับเลขธูปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวคลิปจะปลิวนะคะ
ป้องกัน
ป้องกันไว้อาจารย์เข้ยังอยากอยู่กับพี่ในงวดนี้งวดหน้างวดนู้นอยู่ไปเรื่อยๆนะเลข4เลข4พี่ๆบอก4ใช่ค่ะเลขคือเลข4อีก2ตัว จะสุดปังจริงไหม
สี่สุดปังไหมเนี่ย
4สุดปังไหมหลายคนหลายท่าน
04มีไหมอาจารย์ในสูตรมี04ไหม
มีในสุดมี04อาจารย์หลายคนหลายท่านอยากได้จี้ พ่อปู่ศรีสุโธหนูปล่อยได้ไหมคะสำหรับคนที่เจอเพจจริงนะ
ได้
คนที่เจอเพจจริงตอนนี้อาจารย์ขึ้นเลขบัญชีหนูให้หน่อยค่ะเลขบัญชีของอาจารย์เข้คือนะคะบริษัทนะคะอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวยนะคะ99จำกัดนะคะใครที่ดูเพจจริงจะได้ CF สินค้าวันนี้คุณมีโอกาสเจอเพจจริงหลายคนหลายท่านบอก ดูผ่านมาหลายช่องหลายที่ไม่เคยเจอเพจจริงสักทีนะคะนะ4สุดปังหลายคนหลายท่านมอง ข้างหลังเห็น พ่อปู่ศรีสุดโธนะคะซึ่งวันนี้เราจะโอนเงินทำบุญที่บัญชีกลางคำชะโนด 10,000 บาทนะคะเดี๋ยวอาจารย์เข้จะโชว์สลิปให้ด้วยนะคะ
สี่มา
นะ4ก็มาพูดถึง4 4ก็มาค่ะที่รัก
มาค่ะ
พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะคนสวยคนหล่อ4สุด
นะ
ปัง4สุดปังเดี๋ยววันนี้อาจารย์เข้ขออนุญาตปล่อย รหัส สินค้าสัก2รหัสก่อนนะเพื่อให้ระบบเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เข้ขออนุญาตอธิบายก่อนนะคะก่อนหน้านี้อาจารย์เข้โดนคลิปปลิวไปเลยเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นการให้เรื่องโชคลาภอย่างเดียวพออาจารย์เข้พูด
ให้หวยอย่างเดียว
วัตถุมงคล2รุ่นก่อนนะคะเพื่อให้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ CF นะเพื่อเปิดการมองเห็นและที่สำคัญเขาจะได้รู้ว่าเป็นเฟซของการปล่อยสินค้าปล่อยเช่าสินค้าหรือว่าการค้าขายนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน
เปิดการมองเห็น เดี๋ยวเพจปิว
เพจปิวคลิปปิวไม่เพจปิวหรอกนะคะสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้พ่อปู่ศรีสุโธนะคะรุ่นนี้อยู่ในกระถางธูปที่พี่ๆเห็นนะคะเลขธูปยังไม่หมดนะที่รักเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะต้องตัดสลับไปมานะ รุ่นนี้ค่ะที่รักทำพิธีที่คำชะโนดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะคะปกติ 800 กว่ารุ่นนี้มีความพิเศษคือนะคะมีแก้วนาคาหรือแก้วนาคราชด้านในเรียบร้อยเลยแล้วก็เราใส่ในน้ำมันเพื่อสื่อความหมายแทนถึงน้ำนะคะรุ่นนี้เราเป็นเจ้าของบล็อกเราทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยใครอยากได้ปกติแล้วปล่อยอยู่ที่800 กว่าแต่จะให้เท่าราคาแฟนเพจเดิมคือ279 บาทรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ปังที่สุดในบรรดาพญานาคใครอยากได้นะคะปังที่สุดในพญานาคที่อาจารย์เข้มีค่ะนะคะ279 บาทรหัสพอพาน279ราคา279 บาทถ้าคุณอยากรู้ว่าตอนนี้คุณ CF สินค้าได้ไหมคุณดูที่ดวงตาสดนะอาจารย์เข้เพจจริงตอนนี้คุณ CF สินค้าได้เลยคือ 17,000 กว่าท่านคุณสามารถ CF สินค้าได้อันนี้คือเพจจริงคุณได้รับสินค้าจริงโอนเงินบัญชีนะคะบริษัทอรวรรณจิวสุพงษ์เครื่องรางมหารวย99จำกัดเลขบัญชี 103 393 2967 ค่ะนะคะใครอยากได้รหัสพอพาน279สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคแล้วจะไปนะใครที่บูชาเลขรุ่นนี้พอพาน279เสร็จแล้วนะคะพี่ๆจ๋าใครอยากได้เลขธูปไปจุดเอง เป็นเหมือนกันกับในกระถางธูปของเราเป๊ะเลยนะคะรุ่นนี้ไปพร้อมกับคาถาบูชาที่รักขารหัสคือ
จะเป็นแบบนี้เลยจะเป็นเหมือนธูปที่กำลังจุดนี้เลย
จะเป็นเหมือนธูปที่พี่ๆดูอยู่นะคะเป็นธูปแบบสีเดียวกันนะเป็นธูปแบบเดียวกันไปพร้อมกับนะคะคาถาบูชาแล้วก็ใครที่อยากจุดธูปเองอยากบูชานะคะวันนี้อยากบูชา พญานาคไปให้อยู่ด้านหลังกระถางธูปเหมือนเรานะคะใครอยากไปเสี่ยงทายเองและธูปนะคะพร้อมกับคาถาชุดนี้99 บาทใครอยากได้เจอเพจจริงแล้วนะตอนที่รักตอนนี้นะอยากได้เจอเพจจริงแล้วโอนเงินบัญชีบริษัทอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวยนะคะใครอยากได้ รหัสทอทง99ราคา99 บาทค่ะทั้งชุดนี้99 บาทใครอยากได้ค่ะธูปค่ะนะคะทอทง99 99 บาทนะคะ 99 บาทให้พี่ๆเผื่อใครที่อยากจุดเสี่ยงทายด้วยดวงของเราเองนะคะก็ทอทง99ส่วนใครที่มีโอกาสตอนนี้จะประกาศหมดในเมื่อไม่นานนี้นะคะจะจำเป็นที่จะต้องปล่อยแค่วันละ 30-50 องค์อันนี้จะเริ่มมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะเพราะสินค้าใกล้จะหมดแล้วที่เราทำพิธีไว้นะคะรุ่นนี้นะที่รักนะใครอยากได้รหัสพอพาน279แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทั้งจี้ทั้งสร้อยใส่สวยๆเหมือนอาจารย์ชัดอาจารย์เข้เลยเพิ่มเงินอีก100สร้อยเนี่ยปกติขาย199แต่ว่าถ้าเกิดใครเช่าทั้งชุดเนี่ย279เนี่ยบวกเงินอีก100ค่ะเป็น379บาททั้งชุดเลยให้พิมพ์รหัสสอเสือเลข2สอเสือเลข2ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเครื่องรางที่บอกว่า สุดยอดของเราเดี๋ยวอาจารย์เข้จะตัดไปเลขธูปให้นะคะขอพูดวัตถุมงคลสองรุ่นนะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่ดังที่สุดเหมือนกันในเพจของเรานั่นก็คือเบี้ยแก้แก้ไสยศาสตร์มนต์ดำใบยาสั่งแต่หลายคนหลายท่านนะคะที่ได้ไปเขาบอกว่าเขาบูชาเบี้ยแก้ไปแล้วเหมือนเขาแก้ในชีวิตของเขาที่ไม่ดีแล้วอะมีแต่โชคลาภเข้ามานะคะใครที่เป็นแบบนี้ฝากรีวิวด้านล่างหน่อยนะคะหลายคนหลายท่านมีเสียงกระแสตอบรับมาแบบนั้นใครอยากได้ค่ะเบี้ยแก้ของอาจารย์เข้เป็นการถักแบบโบราณนะคะนะด้านหน้านะคะเป็นเบี้ยแก้ด้านหลังเป็นการถักแบบโบราณข้างในถ้าเขย่าจะได้ยินเสียงกิ๊กๆน้อยๆอุดตะกั่วแล้วก็ฝังตะกรุดให้เรียบร้อยนะคะนะใครอยากได้
อ่า
รหัสนะคะรหัสคือบอใบไม้เลข1นะคะเบี้ยแก้เนี่ยดีตรงไหนสำหรับ
บอใบไม้ เลขหนึ่งตัวใหญ่
ขอโทษค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กบอใบไม้เลข2สำหรับใครที่ถามอาจารย์เข้ว่าเบี้ยแก้ตัวนี้ดีอย่างไร สำหรับตัวอาจารย์เข้เองอาจารย์เข้เดินทางหลายที่บางครั้งเนี่ยเราไปนอนในที่แรงนะคะหรือว่าการที่เราโดนลมเพลมพัดเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายคนหลายท่านบอกโดนของโดนลมเพลมพัดเนี่ยโดยทั้งแบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยเราจะรู้ได้ไงชีวิตเราทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จที่รักเช่นทำกำลังจะดีอยู่แล้วเชียวอยู่ดีๆล้มไม่เป็นท่าทำอะไรพอจะเริ่มต้นใหม่กำลังจะเป็นไปได้สวยอ้าวล้มอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะที่รักนะตามความเชื่อนะคะสำหรับใครที่อยากบูชาเบี้ยแก้นะคะนะวันนี้นะคะเป็นการสมทบทุนทั้งหมดนะรวมกับของเมื่อวานแล้วอาจารย์เข้จะตัดเงินทำบุญจากวัตถุมงคลเนี่ยทั้งหมดวันนี้ 16,000 บาทค่ะนะคะ 16,000 บาทนะคะทำบุญกันนะคะนะใครอยากได้รหัสบอใบไม้เลข2ราคา199 บาทถือว่าถูกมากแล้วสำหรับของที่ทำพิธีให้เรียบร้อยตัวอาจารย์เข้นะคะเบี้ยแก้ได้รับแล้วสวยมากขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะเบี้ยแก้ได้รับแล้วค่ะอาการปวดหัวเป็นมาทั้งอาทิตย์แล้วก็ทุเลาลงเลยค่ะนะคะโอ้ยขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่รักส่วนหลายคนหลายท่านอาจารย์เข้รู้จักพี่ท่านหนึ่งเขาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเป็นข้าราชการเกษียณ F แต่เบี้ยแก้ F ไปแล้วทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะ อาจารย์เข้บอกว่ามีอยู่ 3-4 ตัวแล้วอาจารย์เข้ถามว่าคุณพี่ทำไมบูชาแต่เบี้ยแก้คะอะไรเงี้ยเขาก็เลยเล่าบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนได้เบี้ยแก้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแต่สิ่งดีๆมีโชคลาภดีๆเข้ามาเขาก็เลยอธิษฐานตัวเขาเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเขาบอกว่าถ้าเขามีโชคอีกเขาก็จะเช่าอีกเขามีโชคอีกเขาก็จะเช่าอีกเขามีเบี้ยแก้เยอะมากนะที่รักรหัสคือบอใบไม้เลข2บอใบไม้เลข2ราคา199 บาทค่ะนะเพจที่ค้างไม่ใช่อะไรนะที่รักนะคะส่วนอาจารย์ขา
ย้ำเลยนะแฟนเพจนะ องค์พญานาคที่อยู่หลังกระถางธูปที่แฟนเพจกำลังดูอยู่ณขณะนี้
พ่อปู่ศรีสุโธรุ่นเนี้ย
คือพ่อปู่ศรีสุโธใกล้หมดแล้วแฟนเพจ
ใกล้หมดแล้วนะที่รักจาก800กว่านะคะ
ใกล้หมดนะใกล้หมด
ให้ราคาน่ารักมากเข้าแฟนเพจเดิมจะรักเข้ากันทั้งแฟนเพจใหม่และแฟนเพจเก่าหลายคนหลายท่านบอกมาหาอาจารย์เข้แล้วอ่ะอยากที่จะมี
ได้ของจริง
วัตถุมงคลเครื่องรางของจริงติดตัวกลับไปแต่ว่าหาเพจจริงไม่เจอสักทีนะคะหลายคนหลายท่านบอกอย่างนี้วันนี้คุณมีโอกาสได้เจอเพจจริงแล้วนะคะให้คุณโอนเงินให้ถูกบัญชีอย่างเดียวบัญชีของอาจารย์เข้เป็นที่คาดสีเหลืองๆเห็นไหมจ๊ะบริษัทอรวรรณจิวสืบพงเครื่องรางมหารวย99จำกัดใครอยากได้อย่างเบี้ยแก้นี่คือสุดยอดของอาจารย์เข้ก็พิมพ์บอใบไม้เลข2ใครอยากได้ พญานาค
สี่สุดปัง
สี่สุดปังนะใครที่อยากได้พญานาครุ่นนี้ค่ะรหัสพอพาน279ราคา279 บาทค่ะนะคะ
อาจารย์ชูอีกทีค่ะอาจารย์ชูอีกทีนึง
รหัสนะคะพอพาน279ราคา279 บาทจาก800กว่าอันนี้กรอบก็เป็นกรอบแกะมือนะนี่ด้านหน้าค่ะที่รักนี่ด้านหลังนะคะนี่ด้านหลังนะนี่ด้านหน้านะคะเวลาใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่าเราจะมีแก้วนาคาหรือแก้วนาคราชให้เรียบร้อยเลยที่รัก เนี่ยอีกไม่กี่หางเองนะคะที่พี่สามารถจับคู่เล่นได้ด้วยนะ411แน่เลยค่ะนะคะ
อ้าว ปรบมือต้อนรับ อย่างงดงาม
411สุดปังพิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักขานะคะเราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันในวันที่อาจารย์เคสบอกเลขสูตรนะพี่ๆจะได้มีโอกาสนะหวยออกปุ๊บอาจารย์เคบอกเลยประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์ชัดอาจารย์ชัดเขาจะมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางก็ดีนะคะในงานจิวเวลรี่ก็ดีในงาน ของสวยๆงามๆนะคะลิปมงคลก็มีนะคะหรือว่า จะเป็นอาหารการกินก็มีนะคะเป็นกล่องน้ำใจเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวเรามาจัดกันนะคะ
ครับ
ใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจารย์ชัดเขาจะมีจับแจกนะคะและให้แลกมีแถมมีชุดราคาพิเศษอู้ยเยอะแยะนะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดอาจารย์ชัดนะคะใครดูอยู่นะคะฝากประชาสัมพันธ์ไว้นิดนึงกดแชร์ไว้ที่รักจะมีประโยชน์สำหรับที่รักในวันพรุ่งนี้
อ่ะ ชัดเจน 411
411 สุดปัง
สวย สวยมาก
411 สุดปังสำหรับใครฟังอาจารย์เข้อยู่ แล้วอยากได้ชุด2ตัวสุดปังของอาจารย์เข้อาจารย์เข้ก็จะปล่อยให้พี่